เติมเชื้อเพลิงให้ตัวเองในการที่จะสู้ในวันถัดๆไปเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากเรียนแทบจะทุกคณะเลย อยากเรียนทั้งหมอวิศวะแบบ pure physics อะไรเงี้ยฝ้ายก็แบบฮะมันเป็นกิจกรรมที่เราอยากทำมากๆค่ะ แต่ว่าตอนม สี่ ก็คือเราตุกไปนะทุกคนไม่ไม่ติด สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกัปตันฝ้ายอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับคลิปแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันอีกแล้วเนาะ ซึ่งสำหรับวันนี้ค่ะ หัวข้อในวันนี้ของเรานั่นก็คือ โอเคค่ะทุกคนแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยฝ้ายต้องขอเกริ่นก่อนว่าคำว่าคุ้มในที่นี้ค่ะของแต่ละคนอ่ะมันอาจจะไม่ได้เท่ากันแล้วก็ไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมคะอย่างเช่นบางคนเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะเรียนอย่างฝ้ายเนี่ยเคยมีเพื่อนคนหนึ่งนะฝ้ายเคยถามเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากเรียนแทบจะทุกคณะเลยอยากเรียนทั้งหมอวิศวะแบบ pure physics อะไรเงี้ยฝ้ายก็แบบฮะแบบเออฝ้ายไม่เห็นจะเคยที่จะมีความคิดแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างจะมีบางกลุ่มเหมือนกันที่เกิดมาเพราะว่าอยากชอบทำกิจกรรมแบบชอบทำเข้าร่วมกิจกรรมชอบเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะไม่ได้ชอบเรียนขนาดนั้นน่ะซึ่งถามว่าถ้าฝ้ายเป็นแบบไหนฝ้ายจะตอบว่าฝ้ายเป็นแบบ combination ระหว่างสองอย่างแล้วกันแบบห้าสิบ ห้าสิบเพราะว่าฝ้ายก็ชอบเรียนด้วยแล้วก็ชอบทำกิจกรรมด้วยค่ะซึ่งถามว่าถ้าแบบเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบเรียนอย่างเดียวหรือว่าชอบทำกิจกรรมอย่างเดียวไปเลยแบบเอนไปทางใดทางหนึ่งแบบอย่างเดียวเลยมันผิดไหมคือฝ้ายจะตอบว่ามันไม่ผิดนะคะแค่มันต้องอยู่ในขอบเขตของความรับผิดชอบเท่านั้นเองค่ะซึ่งฝ้ายว่าสิ่งสำคัญเลยนะคะที่จะเป็นตัว drive ทั้งสองอย่างที่ฝ้ายพูดมาเมื่อกี้เนาะไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือว่าการทำกิจกรรมค่ะรวมถึงเหมือนเป็นกำลังใจหรือว่าแรงเล็กๆในการที่จะทำให้เราอะต้องการที่จะตื่นมาในแต่ละวันเพื่อใช้ชีวิตในการทำสิ่งที่เรารักต่อไปสิ่งสิ่งนั้นนะคะนั่นก็คือการหา passion ให้ตัวเองนั่นเองค่ะว่าเราชอบอะไรการหาให้เจอเนาะว่าเรามีความสุขหรือว่าหลงใหลกับอะไรค่ะเพราะว่าฝ้ายเชื่อว่า passion นะคะมันมีอยู่ในตัวทุกๆคนอยู่แล้วเพียงแค่บางคนอาจจะยังหามันไม่เจอนะตอนนี้เท่านั้นเองยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเราอยากเป็นหมอแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหตุผลที่แท้จริงที่เราอยากจะเป็นหมอคืออะไรหรือว่ามันอาจจะเป็นแค่ความคาดหวังหรือว่าความต้องการของพ่อแม่ที่ force ให้เราต้องตอบมาอย่างนั้นเนาะว่าเราอยากเป็นหมอซึ่งฝ้ายรู้สึกว่าวัยเรียนนะคะเป็นวัยที่เราสามารถใช้เวลาตรงนี้ในการหาตัวเองหรือว่าแบบลองทุกๆอย่างที่เราอยากลองได้มากที่สุดแล้วลองในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำลองในสิ่งที่เรายังไม่แน่ใจว่าเราชอบมันไหมนะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ชีวิตตรงนี้ใช้วัยนี้ให้คุ้มนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวฝ้ายจะมาบอก how to ของฝ้ายกันเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ซึ่งข้อที่หนึ่งของเรานะคะนั่นคือการไม่กลัวที่จะออกจาก safe zone นั่นเองค่ะซึ่งฝ้ายเชื่อว่าทุกๆคนนะมี safe zone หรือว่าพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองอยู่แล้วเนาะซึ่งถ้าพูดถึงในวัยเรียนมันอาจจะหมายถึงวิชาที่ตัวเองถนัดหรือหมายถึงกิจกรรมที่เราคุ้นชินหรือว่าทำมันได้ดี ซึ่งฝ้ายเชื่อว่ามันก็อาจจะมีอีกหลาย ๆ กิจกรรมหรือหลาย ๆ วิชาที่มันอาจจะอยู่นอกเหนือจากกรอบ safe zone ของเราเนาะซึ่งเราอาจจะยังไม่มีโอกาสได้ทำมันอยากลองทำมัน แต่ว่าอาจจะถูกความกลัวสกัดกั้นอยู่ หรือว่าความไม่กล้าที่จะทำมันเนาะเพราะฉะนั้นนะคะหลังจากนี้หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้ได้อยู่กับเรากัปตันฝ้ายเราอยากจะให้ทุกคนน่ะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็กล้าที่จะออกจาก safe zone ของตัวเองนะคะ เชื่อว่าทุกคนน่ะสามารถทำมันได้แน่นอนค่ะ เราเป็นกำลังใจให้เสมอ ยกตัวอย่างของเราเราจะมีตัวอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันเป็นผลของอาการที่เรากล้าออกจาก safe zone แล้วกันนั่นก็คือคือตอนม .สี่ อะค่ะเรามีโอกาสได้ไปออดิชั่นพิธีกร Open House เนาะซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่เราอยากทำมากๆค่ะ แต่ว่าตอนม .สี่ ก็คือเราตุบไปนะทุกคนไม่ไม่ติดมันอาจจะเป็นเพราะเรายังไม่มีประสบการณ์ด้านนั้นขนาดนั้น แต่ว่าเราก็ใช้เวลา หนึ่ง ปีที่เหลือค่ะในการที่จะเหมือนแบบ continue ต่อเนื่องในการที่จะฝึกทักษะในส่วนนี้เนาะอย่างเช่นก่อนที่ไปออดิชั่นเราก็ฝึกหนักมากนะทุกคนเราแบบว่า ดูคลิปพิธีกรมืออาชีพเยอะมาก แล้วก็เหมือนแบบฝึกพูดคนเดียว ฝึกขึ้นไปพูดบนดาดฟ้าคนเดียวทุกคนแบบพื้นที่เงียบๆคนคนคนเดียวของเรา มันก็ทำให้ในม .ห้า เราออดิชั่นติด แล้วก็เหมือนแบบประสบความสำเร็จ เพราะว่าความพยายามนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องพยายามนะคะ เรามาต่อกันที่ข้อที่ สอง กันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ hard work always paid off หรือว่าความพยายามจะนำไปสู่ความสำเร็จนั่นเองค่ะ ซึ่งฝ้ายจะใช้ quote quote นี้ในการเตือนตัวเองทุกครั้งที่ฝ้ายท้อฝ้ายหมดกำลังใจฝ้ายก็จะคิดไว้เสมอว่า ถ้าเรายอมเหนื่อยวันนี้เราจะสบายวันหน้า ถ้าเรายอมทุ่มเทแรงกายแรงใจในวันนี้วันหน้ามันจะประสบความสำเร็จแล้วมันจะแบบคุ้มค่าแก่การรอคอยมากจริงๆอะทุกคน ยกตัวอย่างเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งแล้วกัน เพราะว่าที่ฝ้ายพูดได้เพราะมันเคยเกิดขึ้นแล้วกับฝ้ายจริงๆนั่นก็คือตอนที่ฝ้ายสอบติดเตรียมค่ะ ตอนนั้นคือฝ้ายพยายามแบบมากๆสุดๆแบบฝ้ายตั้งใจมากๆค่ะฝ้ายอ่านหนังสือแบบหนักมากวันละแปดถึงสิบชั่วโมงอะทุกคน ซึ่งพอมันสอบติดขึ้นมาฝ้ายก็แบบรู้เลยว่าแบบทุกอย่างที่ฝ้ายทำมามันแบบประสบความสำเร็จแล้วมันแบบ work มากๆจริงๆอะฝ้ายก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับทุกอย่างทุกความตั้งใจของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องกิจกรรม เพราะว่าฝ้ายเชื่อว่าไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงอะถ้าเราพยายามทำดีที่สุดแล้วเราจะไม่ regret เราจะไม่เสียใจแน่นอนค่ะ ข้อสุดท้ายของเราก็เป็นข้อที่สำคัญเหมือนกันเนาะก็ถ้าข้อ หนึ่ง คือออกจาก safe zone ข้อ สอง คือความพยายาม ข้อ สาม ก็คือสำคัญไม่แพ้กันนะ ก็คือการหาวันพักผ่อนหรือว่าวัน cheat day ให้ตัวเองนั่นเองค่ะ ซึ่งความพยายามเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แต่ว่าการพักผ่อนก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นเดียวกันค่ะสองสองอย่างนี้มันต้องมาควบคู่กันนะ เพื่อที่จะเหมือนแบบ drive ให้ความพยายามไปสู่จุดสูงสุด คือฝ้ายแนะนำเลยนะคะ อย่างอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมคะ เราควรจะมีวันหนึ่งที่แบบเราให้เป็นวัน cheat day ของเราคือ วันที่ได้ออกไปเดินสยามกับเพื่อนไปกินข้าวไปช้อปปิ้งกับเพื่อนบ้าง เพื่อเหมือนเป็นการเติมเชื้อเพลิงให้ตัวเองในการที่จะสู้ในวันถัดๆไปเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนจำสามข้อนี้ไว้นะ แล้วก็แบบเอาไปปรับใช้ได้ แล้วก็สำหรับใครที่ยังอยากได้ทริคดีๆ แล้วก็ประสบการณ์ดีๆ แบบนี้อีกก็อย่าลืมติดตามช่องช่องนี้ไว้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Dek-D's TCAS Reality ค่ะ เพื่อพบกับเกร็ดความรู้แล้วก็ประสบการณ์ดีๆ จากเราแล้วก็อีกทั้ง สาม กัปตันนะคะ สำหรับวันนี้ฝ้ายไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย